โอเคครับมาข้อ 22 ต่อเนื่องกันเลยนะเสร็จก็เรื่องหักเหน้ำลึกน้ำตื้นนี่แหละเอาให้ชินนะฮะคลื่นผิวน้ำสม่ำเสมอนะครับหน้าคลื่นตรงนะครับเคลื่อนที่บริเวณน้ำลึกไปสู่น้ำตื้นนะครับความยาวคลื่นในน้ำตื้น และน้ำลึกเป็นเท่านี้นะครับบอกมาเลยนะครับหาดัชนีหักเหนะครับของน้ำตื้นเมื่อเทียบกับน้ำลึกก็ตรงไปตรงมานะครับจากลึกไปตื้นนั่นนี่ผมก็เหมือนเดิมเลยแล้วกันนะครับลึกไปตื้นพอดีข้อนี้ไม่ได้มีเรื่องมุมมากมายนะผมขออนุญาตแทนค่าเลยแล้วกันเพราะจริงๆเขาต้องการหา ของดัชนีหักเหนะครับเทียบกันระหว่างน้ำตื้นกับน้ำลึกเพราะฉะนั้นก็ตรงไปตรงมาลุยเลยนะครับความยาวของน้ำ ก็คือใช้อะไรครับ Snell law เนอะ sin theta 1ส่วน sin theta 2นะฮะ เท่ากับอะไรครับเท่ากับ lambda 1ส่วน lambda 2นะครับเท่ากับ v 1ส่วน v 2แล้วก็ n 2ส่วน n 1ใช่ไหมครับก็จับคู่นะครับ n ตัว n กับ lambda ตรงนี้นะครับก็ lambda 1ส่วน lambda 2ส่วนเท่ากับ n 2ส่วน n 1นะครับก็แทนค่าลงไปตรงมาเราแทนให้ลึกเป็น1นะฮะตื้นเป็น2จบเลยนะครับก็เป็นไงเอ่ย โจทย์ต้องการหาดัชนีหักเหของน้ำตื้นเมื่อเทียบกับน้ำลึกนะครับก็คือหาอะไรเอาของ n 2ส่วน n 1นะครับซึ่งก็ตรงกับ Snell law ตรงนี้เลยว่าถ้าเราเอา lambda 1ส่วน lambda 2ปุ๊บนะครับก็ได้คำตอบเลยใช่ไหมครับ lambda 1คืออะไรครับ lambda 1คือความยาวคลื่นในน้ำลึกนะครับก็คือ 2.5 เซนติเมตรขอแทนเป็นเซนเลยละกันนะครับไม่ต้องแทนเป็นSI unit เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นหน่วยเดียวกันใช่ไหมครับแต่มันเป็นการหารกันใช่ไหมก็หน่วยเดียวกันก็พอไหวไม่ได้มีการบวกลบอะไรกันก็ไม่ต้อง SI unit ก็ได้นะครับแต่เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของการแทนค่าตรงนี้ถ้าไม่ชัวร์แทน SI unit ไปก่อนนะครับแต่อันนี้คือถ้าเกิดเริ่มคล่องแล้วเริ่มเห็นความเป็นไปของตัวเลขหรือการคำนวณแบบข้อมือขึ้นนะครับเราจะมีความมั่นใจในการที่จะใช้หน่วยอะไรก็ได้ในบางกรณีนะครับในการแก้สมการการหารการเห็นกันชัวร์ๆว่าหน่วยตัดกันเราจะไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยก็ได้แต่ต้องเป็นหน่วยชนิดเดียวกันนะครับไม่ใช่โจทย์ให้อันนึงเซนอันนึงเป็นเมตรมาแล้วเราก็แทนเซนกับเมตรแยกกันนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ อ่ะตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ 2.5 ส่วน 2 ก็ตรงไปตรงมาหาเลยนะครับก็เป็นอะไรครับ ผมเปลี่ยนนิดนึงแล้วกันคูณ2แล้วเศษทั้งส่วนมันก็จะกลายเป็นอะไรครับเลขสวยๆกลมๆนะ5ส่วน4ใช่ไหมก็คือตอบข้อ4นั่นเองโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับก็เป็นเรื่องของการฝึกใช้นะครับ Snell Law นะครับกลิ้งไปกลิ้งมานะฮะเรื่องน้ำลึกน้ำตื้นอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรเนาะนะครับ22ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ